วันนี้ก็เหงาก็เลยมาเล่น Minecraft แต่ว่าผมเห็นเซิร์ฟใครไม่รู้ on ผมก็เลยลองกดเข้าไปดูนะทุกคน แล้วผมเข้าไปปุ๊บผมก็ไล่ตีคนในเซิร์ฟเลยว่าเพราะผมชอบเรื้อนอยู่แล้ว แล้วผมก็ไปเจอของตกนะทุกคนก็เลยเก็บมานะ แล้วผมก็ไล่ตีคนในเซิร์ฟอย่างสนุกสนานอยู่ๆแม่งก็พระเจ้าก็มาลงโทษกูไอ้เหี้ยไอ้เซิร์ฟนี้ใครมันลง mod พระเจ้าวะแล้วผมก็ไปหาท่องเที่ยวในตู้ใน TikTok ว่ามีใคร stream ไหมครับก็เลยไปขอเล่นกับเขานะแล้วผมก็ได้ทำการเข้าไปในเซิร์ฟเล่นกับคนใน TikTok นะก็เลยตัดสินใจอันดับได้เข้ามาปุ๊บผมปล้นของทุกอย่างที่มีโอเคพอปล้นได้ก็ไปไล่ตีคนในเซิร์ฟตายนะทุกคนแต่ผมลืมไปผมไปตีเจ้าของเซิร์ฟตาย ผมก็เลยเอาน้ำลาวาไปเทเล่นนะครับทุกคนแป๊บเดียวกูบินออกจากเซิร์ฟแล้ว แล้วก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง stream ใน TikTok มาวันนี้ผมจะเข้าเซิร์ฟไปเล่นกับเขาละที่แรกผมว่าผมจะเข้าเซิร์ฟนี้มาฟาร์มของแล้วก็ไล่ฆ่าเจ้าของเซิร์ฟแล้วแต่ว่าดูเหมือนเขาจะเป็นคนดีเกินไปนะ
นี่ไง มีคนเข้ามาแล้ว คุณบิวมาหรือยังอะ
ซึ่งเซิร์ฟนี้ผมเข้ามากับไออิมซีมา2คนนะทุกคนซึ่งไออิมซีถามว่าเฮ้ยพี่จะเลี้ยงจริงดิเฮ้ยเจ้าของเซิร์ฟเป็นคนดีมากเลยนะ
มาเราไปหา Warden กันทุกคน
แล้วเขาก็ชวนคนในเซิร์ฟมารวมถ่ายรูปนะทุกคนโอ้โหมีการรอผมด้วยทุกคนโอ้โหแม่งแบบนี้ใครมันจะไปฆ่าได้ลงวะทุกคนไอ้เหี้ยเอ้ยกูสาวว่าจะมาเรียนไอ้เหี้ยกูสุดท้ายกูไม่กล้าฆ่าใจอ่อนสักกัน
เอ้ยอยากเรามาถ่ายรูปกันเถอะ นี่คือ stream ครั้งแรกของเรานะทุกคน นี่เรามาถ่ายรูปกัน คุณบิวอ่ะ คุณบิวอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวหนูจะไปสอน คุณบิวแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปก่อน นี่หนึ่งสองสามโอ้ยยังแป๊บนึง หนึ่งเอาท่าไหนอะท่าเนี้ย
แล้วพวกผมกับคนในเซิร์ฟก็พากันออกเดินทางผจญภัยซึ่งแบบมันสนุกมากๆเลยนะจนผมลืมไปเลยว่าเอาเหี้ยภารกิจกูคือต้องมาเกรียนนี่หว่าแต่ว่าตอนนั้นผมสนุกจนลืมตัวไปเลยและจากนั้นผมก็ลงไปฟาร์มของจนรวยที่สุดในเซิร์ฟนะทุกคนคือแบบตอนนี้ชุด diamond ผมเต็มตัวเลยผมโคตร
จริงจังปะเนี่ย
จริงจังไหมนี่
จริงจังไม่จริงโจ้นะฮะ
จริงจังปะเนี่ย เห็นเหรอ
แล้วก็มีด่านไปใจแล้วนะอย่าโหด มาดูดิตรงหน้ากระปากถ้ำ
ไหนอะอยากเห็นอะอยากเห็นพี่บิวอะไม่น่าเชื่อครับ พี่บิวแอบเสกปะเนี่ยพี่บิว
เดียวเอง
แล้วคนในเซิร์ฟก็มารุมล้อมผมนะด้วยความที่ผมรวยที่สุดในเซิร์ฟผมก็เลยตัดสินใจกลายเป็นมิสเตอร์บีนะแล้วก็แจก diamond แจกอะไรทุกอย่างที่มีในตัวนะแจกนี่นะครับ lapis นะครับผมโยนแล้วนะครับมีใครอยากได้ไป enchant ของไหมครับนี่ครับ lapis นะครับแล้วกูโยนของมีค่าทิ้งแบบเหมือนกูเอาทิ้งแบบใช้ทิ้งใช้ขว้างแต่แล้วก็มีคนสงสัยผมนะมันบอกว่าเสกแล้วผมว่ามันก็เลยสงสัยว่าผมหา diamond มาจากไหนมันก็เลยบอกว่าให้ผมหาให้ดูนะทุกคนและหมอนี่มันก็ชวนผมลงในถ้ำมันบอกว่าให้ผมหา diamond ให้ดูนะทุกคนคือมันพูดมากจัดเลยนะทุกคนผมก็เลยฆ่ามันตายนะทุกคน เอ้าตีทำไมแล้วผมก็ไล่ตีคนในเซิร์ฟต่อนะผมเพิ่งนึกได้ว่าผมต้องทำภารกิจโอเคตายเรียบร้อยแล้วฆ่าผมทำไม ไอ้บิวมันฆ่าเขาก็พาไปแจ้งเจ้าของเซิร์ฟว่าผมฆ่าแล้วทุกคนจนคนในเซิร์ฟเขาเลิกเล่นนะครับทุกคนโอ้โหทุกคนครับแต่ว่าอย่างน้อยผมก็ได้ทำภารกิจผมโดยการฆ่าคนในเซิร์ฟเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ฆ่าเจ้าของเซิร์ฟนะผมฆ่าผู้เล่นเฉยๆไอ้นี่มันสงสัยเฉยมันสงสัยว่าผมเอา diamond มาจากไหนทุกคนมันพูดมากก็เลยไล่ฆ่ามันตาย
เขาฆ่ากันน่ะอย่าเกรียนอย่าเกรียนครับอย่าเกรียนครับ
เอออยากเกรียนทุกคน เราเป็นคนไทยเราต้องรักกันเข้าไว้เว้ย
แต่ว่าเจ้าของเซิร์ฟก็ไม่ได้แบนผมนะโอ้โหนี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมเกรียนคนแล้วไม่ได้